<Thank> เอากล้องหน่อยมะดิฉุมาพี่น้นองสวัสดีครับแค่อะไรตัวครับพิจารณ์ผ่องห้องหกอะไรตัวสวัสดีนะครับอุย้ยสำนักประกาศจริงจริงมันเหมือนดีดเหมือนพิธีการสอบดีข่าววันนี้ระมารางานข่าวพยากรณ์อากาศกันนะคะดิฉันรายงานข่าวโดวยใครเหมือนจริงจริงแบบเนี่ยหนาเราเราเป็นผู้คนรายงานข่าวเนี่เอากระดาษมา,า,าน้าไหนไม่ใช่แนะ่นาะ แต่คนคนทักเยอะเหมือนกันนคนนี้เยอะมากไม่คนนี้เองเลยไม่เหมือนตัวเองแล้วคนนี้คือคนคนไหนคนในเช่นอ่ะยิปโซก็มีคนทักอใช่คนที่เป็นคนหมดในวงการใช่ไหมชายช่ยทำไมถึงน่าเหมือนคนนี้จังอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่นี่เหมือนลิตรเลยแต่ไม่เหมือนลิเตลยพี่น้องหวัดดีครับพี่น้องข้ามแล้วควรอะไรควรแชร์แฮมเด้อวันนี้เรามาไลฟ์กันในเฟซบุ๊กนะครับเพิ่งมาจากตลาดนะฮะเรื่องตลาดเบื่อมากันนี้เป็นพา ทนายทั้งสองนะครับมาทานเค้กแล้วก็แต่แว่าเค้กเหลือแค่3ก้อนก็ไม่เป็นไรนะครับผมกม็ผู้ชมของจริงด้วยนะผู้ชมจริง,ง,จรง,ง,จรง,งก็มีอันในจอเนี่ก็มีทานหนร้อยแล้วนะครับพี่น้องก็เลยนทานกัจะว่าเราไม่ตรงปกปอ้าวกินอะไรด้วยหรือไม่ได้กินน้ำมันกินอะไรค่ะกินเค้กก็คุณไม่กินคุณไม่กินน้ำมันเหรอคะไม่ใช่นะพี่น้อชอบกินกาแฟแต่ว่าถ้ากินอะไรนี้เดี๋ยวไม่ได้นอนไ่ใถ้ากินอะไรนี้เดี๋ยวดิบเกินคุณทนายวันนี้เราอยู่กับทนายทนายฟางค่ะทนายบิ๊กเบิ๊์เดิ้ลบ้าต มันเกิดมาตัวเล็กไมน่าโตอ๋อแล้วเกิดาอะไรอีกเล็กคืเล็กใช่ไหมเล็ก่อนเกิดมาตัวเล็กตัโตมีโตโตมาตัโตมาคือแม่ก็เลยให้กินเยอะๆไงก็เลยเป็นแบบนี้ต้องมานั่งคุมแล้วตานก่อนชิมแค่สองคำแค่นั้นโคตรหมดเลยออกยังงวดนี่สั้นง่ายจะแมวกระโบหมูดิแชร์ให้แล้วค่ะสวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยตอนนี้อยู่ที่ปีนแรงคาเฟ่สาขาหอมแก่นนะครับก็ พามากินจรนีๆเราอยากให้ชิมเค้กรดช่องแต่ว่ามันบายๆาแล้วมันหมดแล้วทนายสวยมากท้าไมเพื่อนก็แน่หนุ่มทนายผูหยิงกับวิย่างเดียวเพราะว่าเราเป็นพลังหญิงเพื่อนหญิงพลังหญิงเพื่อนหญิงจะกอบกู้โลกเพื่อเกกันะเพื่อนหญิงพลังหญิงเพื่อนหญิงพลังหญิงคี่อ้อวันนี้ไปตลาดมาเหนื่อยมากเหนื่อยมากฟัลังใจหน่อยเร้ว ขอร์ร่าจะให้เราให้กับทนายนเนี่ยร็วออาปาก<ห>เปียก<ห>มากวันนี้ถามจนคอ,อแห้งเลยถามจนคอแห้งแล้วสองนาทีเกือบสี่พันหมายถึงอ๋อพี่นายอยากแซมถาอยังทนายบอทนายง่ามบอพี่นอ้องสี่พันห้าร้อยท่านผู้คำจริงนะถ้าคุณโกงหกคุณจะตกนงกนะ พรุ่งนี้จะกันนะครับกรุงเทพงานไทยโอเป็นสเตจแน่นนอบมือหน,นีมาส่นมือหนีสบายดีพี่น้องมือหน,นีมวนวอากาศก็ดีเนาะบรรยากาศาดีฝนก็ฝนก็กระตกนิดนิดหน่อยๆโปรย,ปรยคอยเพิ่งดูไลฟ์สดอีพีห้าสี่ย้อนหลังกับมาพอล่าโชวันนี้นนจริงๆนะผมผมตื่นตื่นเช้ามากแล้วก็ไปไลฟ์สดกับแม่ดอกรักแล้วก็วิ่งมาหาคุณฟางนะครับซึ่งคุณฟางก็โทรตามอย่าล <ผม S 1> <laughs> ืมบอกไ์สดนะกลัวไม่มาน้องทำไม บิ๊กยังไลฟ์สดอยู่เนี่ยคือทโทรตามเลยอืมจะมาไม่ทันนะมาใจสีบูมมุตะว่าท,าทําในใครสักทีรัวจังหวะนําใจให้เยอะเลยทนายสวยบ๊อบบิ๊บกก็หล่อก็เ <c oughs> ขาคัดหน้าตาความรว้ที่หลัง <c oughs> อืข้อ <c oughs> กฎหมายเอาที่หลังแล้วกันเอาหน้าตาไว้ก่อน <c oughs> แม่พี่น้องจริงเราแบบตอนนี่ล่ะก็ <c oughs> จึงบอกว่าเอาความสวยเขาสูส้ความรวยไว้ที่หลังเห็นแม่หน้าความสวยมากกว่าพูดต่อสู้เราเป็นแพ้ เป็นผู้ชายใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องเอาความเดือดเอาสู้ก่อนเอาความเดือดเอาสู้สวัสดีค่ะพี่เอาก็เหมือนเหมือนย่าโมที่กับผู้เมืองโคราชท่านก็เป็นผู้หญิงนะแทนก็ยังเอาเมืองโคราชกลับมาได้เพื่อนถึงพลังเป็นไงบ้างฮานเช็กแซ่บ์บ็อกอร่อยอร่อยค่ะอันนี้ประสาตว์กินด้วยขชิมสักคำชิมหน่อยไม่ต้องรอน้ำตาล ยิดเหนื่ตอนเย็นไปพิซเนนด่วนสุดท้ายคือก้อนหนึ่งทั้งคำอัาได้ซีมแล้วใช่ไหมอร่อยส่งกำลังใจให้ทั้งผู้ใหญ่บ้านที่เม่แล้วก็ทนายทั้งสองค่ะทนายฟางกับทนายลิตเ์ิ้นนะครับส่งสองนิ้ว คอยเจ้ายหน่อยพี่หน่องนี่แต่หัวใจก็หัวใจสวัสดีพี่เจนเกาหลีด้วยนะครับพี่น้องมาพี่นะครับเปลี่ยนแป๊บนึงกับซีนีล่ะล่ะเอ้าเดี๋ยวเคียดเดี๋ยวเดี๋ยวพันนี่ก็ได้เบบี้เบบี้ชัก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 ทีมงานทนายมีแต่คนสวย อันนี้ไม่หมดนะที่หมดนะที่เก็บไว้ในสตออีกก็ยังไม่เปิดเลยอี่ดีพี่น้องคอยจ้างแล้วเนี่ยเพิ่์ดสวยยังหล่ะพี่น้องอี่ดีบริจาคอย่างอื่นดอกบริจาคแบบบริจาคบริจาคบนที่เขาพูดกันนั่นเหรอใช่มันก็เห็นประจักษ์อยู่แล้วอ่ะเมียมันหยบใครบ้างวันนี้ฝั่งนี้นะครับหนุ่มๆป้าไม่เหยังนี่ มาเป่าคากอเนเธอรไปสารมันก็เ่อึเขาไปตีเพิ่ไปเขาไปให้ตีบรรทาดขาข้างนอกเตะพาต้องเบนไปสารแต่ว่าต้องเบนไปนั่งอยู่หน้าสารภูมิงงมากเขาต้องบามายังไงนี่บารก็มาหรอไม่ทำไม่ทำการทำงานหรอต้องบารน่ะโอ้ไข้เมา บอดพ๊กเมาหรอบอดพ๊กเมาอีกแล้ววันนี้ทำไงดีทรงใสร็ไม่มีไม่มีการงานค่ะในหมาแต่เด็กน้อยมานี่ไงชวนเชิญชวนปี๊บอันลิเติร์เบรดเยอ์ฟินคาบได้เป็นอย่างไรอุ้ยคุณเห็นตัวัใหม่ล่าสุดสินค้าใหม่ล่าสุดเข้าสต๊อกก็เห็นไหม อันถามได้ว่าเป็นอย่างขึ้นนั่นกลับจากของอันเตยันหรือพีโพดที่ลัก้งกันรูปกันนกลับแ,แล้วนะกลับแล้วครับเดี๋ยวทัอะไรเลยพระหน้าตานะนัตนต,นตี้หน้าต,ตาเหมือนบาดมากเลยอ่ะบา<ห>ดโ<ง>ดนเหมาแล้วพี่อันเซเล่เมาเหมาทุกวันลูกค้าพื้นปต้มเราไม่ต้องคอยมาพูดเรื่องอะไรพี่น้องเบิร์ดล้านเอาองค์คาร์ลคือหลายแท้องค์คาร์ลมีแต่คนเป็นตาย่านเมืม่อตื่นตืต่นมากอืม ตรง C F อันนี้ใช่ไหม C F เลย C F เค้กหน้านี้หรอจะกินเค้กหน้านี้หรอใช่ C F เค้กหน้านี้่ะเค้กอันนี้เขาดูแลดีนะเค้กเนียนมาฟ้องแฟนเค้กก้อนไหนมากอ่ะเค้กสักลายไปทะเบียน ถ้าคุณคุณจะให้อันนี้กลับบ้านไหกินไหมล่ะฮะอันนั้นก็จะไม่คงไม่กินแล้วว่าเขากำลังควบคุมน้ำตาลน้ำตาลน้ำอยู่มันนิดเดียวอีกนะอันนี้อันนี้ไม่นับแคลอันนี้คือจิ๊กไปแล้วอันนี้โปรตีนเอาไปฝากไปเอาไปฝากไปเอาไปฝากไปอุ้ยเจเถ่ายิ่งแย่แน่ไปฝากยิ่งแย่แน่อันนี้คือบอกเลยว่าเกี่ยวกับซุนตังกอร่อยใช่นี่คือคุณบิ๊กยังไม่ให้แต่ว่าถ้าเห็นตรงนี้แล้วแฟนคลับก็ต้อง ไม่ถ้าผู้ขายเนี้ก็ต้องให้แล้วแหละจะได้มีพลังในการทำงานต้อขอทานเอาไปเลยเอาพุดอ่านเลยเอาไปเราต้องกินแล้วนะฮะไม่ใช่ไปบางไว้ในบ้านไปกินก๋วยเตี๋ยวจะเอาไปกินเนี่ยน่ากินมากจริงทิเบียนหลอกกระมูทุกคนเป็นพยานนะคะว่าอันนี้คุณบิ๊กเอาให้แล้วให้แล้วครับทำไมฟังไม่ได้เจตนาแบบนี้ก็บอกแล้วไงเอาความเสียเขาแรกเห็นบอกแต่แคบหมูกระปุ่นเราหนี เสียไปเยอะแล้วนะทั well ้างเค้กเอาแบบข้าข้อยากปรึกษาทนายเรื่องอะไรบ้างแบบใครเจอปัญหาอะไรยังไงบ้างสมมติว่านอกจากเรื่องเงินเรียอะไรเงี้ยแบบปรึกษาได้เลยค่ะทุกเรื่องไหมเรื่องอะไรยังไงบ้างแนะนำหน่อยแบบบางคนเจอปัญหาแล้วก็สามารถติดต่อได้เนาะใช่ค่ะหนึ่งก็หนึ่งเหรอฮะทุกเรื่หนึ่งก็หนึ่งเหรอไปที่ไปที่บ้านป่าแล้วก็อาริยาทนายความได้เลยนะคะเตี๊ยตอาริยาทนายความเลยเนาะเฟซบุ๊กเนาะพูดได้อันนี้อันนี้เราไปในส่วนในเฟซบุ๊ก อาริยาทนายควาได้เลยนะคะว่แต่ความสวยกินคาร์พี่น้องเราต้องกินอย่างายดอกมูเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีความรู้อยู่เรา,เ<อ>ามีความรู้จักหล่าเนะเาะไอ้ข้าวบ้านนเอาความสวยเข้าแหลกเนาะ <c oughs> ถ้าเขาบอกว่าถ้าแข่งกนใหญบอกว่าเอาความสวยอย่างเดียวก็อา <c oughs> ความสวยก็ได้ <c oughs> อันนยึดแล้ว,นะลวเอาไปเอาไปโเขาอ่านดูพี่ลิทเติ้ลนั่นนะฮะอยากกินเลยกกิน โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไลฟ์กันแค่นี้นะครับมาทักทายสบายดีเฉยแนอนนี่ก็ราบรื่นดีสนุกสนานดีตื่นเต้นจังมาสั้นราบรื่นดีค่ะเดี๋ยวเราได้มาเจอกันอีกแน่นอนเราเจอกันหลายราบรื่นมากเพราะหน้าซานแบบว่าอันฝนตกก็เลยลื่นลงมาเลยนะฮะให้แบบเป็นเงื่อนไขทนายพี่ต้นสวยเวอร์คุณนิกเนมบอกอออ๋น้งเมาจริงหรงส์กันเหรอ นายพิตเติ้ลสวยเวอร์คุณนิกเนมโอเคนะคะฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายบายบายแนดนนิว <ไป S 1> น้องนัดเบ,บ,บอร์ศูนศ<ป>น้องบาสเบอร์เก้าเก้าสาธุน้องเกงเบอน้องเกงเบอร <c oughs> ์หกเกหนึ่งสามเบอร์หนึ่งาเบอร์ดีของฝลั่ง